พะแพ่มพะแพ่ม สวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สุดสัปดาห์นะครับ สุดสัปดาห์ ไปไหนกันหรือเปล่า แต่ไปไหนก็ไม่ได้นะช่วงนี้3 ทุ่มจบ <laughs> กลับบ้าน3 ทุ่มกลับบ้านน้าก็เหมือนครับ วันนี้3 ทุ่มกลับบ้านเนี่ย ก็กลับมาปุ๊บก็นี่เลยอ่ะมาเจอกันหน่อยนะครับTS 911 ว้าวนะจ๊ะ มั่นใจได้เชื่อใจได้ไม่มีมั่วไม่มีซั่วนะครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะ อะไรก็ไม่รู้ มีโปรบ่อยๆ มีโปรตลอดเลย เนี่ยวันหยุดก็มีโปรนะ เอาสิ ถ้าอยากรู้อะไรยังไงสนใจทักไปเลยครับ @wow wow wow นะจ๊ะ สะกดให้ถูกนะครับ @wow wow wow <laughs> เอาคึกอีกแล้ว คึกอีกแล้วไอ้นะเอามาครับ เข้ามาที่ โอ้โห ด่านวอร์มปืน เยี่ยมไปเลย แถมยังแบบมาต้นๆเลยนะ <laughs> มายังแบบโคตรจะต้นด่านเลยอ่ะเอา มาไปกันยาวๆแต่วันเนี้ย หรือไม่แน่ด่านต่อไป อาจจะ อัดมังกรจบเลยก็ได้นะครับ มาลองดูไม่เป็นไรจับจังหวะดีๆแล้วกันครับ วันนี้เพื่อนเยอะด้วยนะวันนี้เพื่อนเยอะด้วย ดูเพื่อนยิงตัวไหนไม่แตกนะครับ เราก็ไปยิงซ้ำนะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเหนียมนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเราเป็นโอกาสของเรา ถ้าเพื่อนยิงเราไม่แตก เราก็ไปซ้ำได้ หรือแม้กระทั่งเรายิงไม่แตก เพื่อนเขาอาจจะมาซ้ำเราแตกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็
หยุดนะ
ไม่ต้องเหนียมอายครับ เราดูเนี่ยจับตาดูเนี่ยเห็นไหมไอ้ค้อนข้างบนเนี่ยเห็นไหมเรายิงซ้ำละเห็นไหมเมื่อกี้น้ายิงละ
โอ้ไม่นะ
เพื่อนยิงไม่แตกแวบงั้นเดี๋ยวน้าไปซ้ำแล้วถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือเราก็ยิงเป็นชุดตุ้ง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 อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ เราไม่เปลืองมากถูกปะ
ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
แล้วก็มีโอกาสเพราะเพื่อนก็เลี้ยงไว้แล้วเอาหูกระสุนฟรีเยี่ยม70 นัดน่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ความเร็วที่สุดจากองค์ราชา
ไหนมาดูซิจะเกิดสูงได้ขนาดไหน ได้ไหมไม่ได้ ไม่ทิ้งทวน มา มันไม่มีบอสให้ยิงด้วยนะ <laughs> มันไม่มีบอสให้ยิงด้วยอ่ะอ่ะไม่เป็นไร ไม่แตก จบไป
เจ้าคู่
สูงสุดจริงๆเอามา เนี่ยครับสังเกตนะเห็นไหมครับน้าไม่ยิงแช่ยาวนะอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับยิงเป็นชุดนะปั๊บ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 เป็นชุดชุดไปนะครับไม่ยิงยาวแช่แบบโอ้ยไม่เอานะไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ จะแช่อย่างนั้นแช่ได้เฉพาะบอสนะครับด่านบอสเท่านั้นนะเพราะว่ามันตัวคูณเยอะมากถ้าได้ก็คุ้มอยู่นะจ๊ะ เอามาหมุนสวยๆเทพบุตรวงล้อหมุนโอ้โห อ้าวเพื่อนก็ได้เว้ยอ้าวเราก็ได้โอ้โหจบแล้ว มาอีกทีไหวไหม อ้าวโอ้โหกำลังจะแบบอีกทีไหวไหมแล้วจะเอาสีทองต่อเพราะไม่มีใครยิงเลยเมื่อกี้โอ้โหพอยิงแตกปั๊บเลยเพื่อนโอ้
อาลูเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ไหวไหมแตกไหม โอ้โหเพื่อนก็ยิงเราก็ยิงก็ไม่แตกนะ โอ้โหในที่สุดไปอยู่ที่เพื่อนครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากัน มา
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
โอ้ยเอาโอ้กำลังรับเสด็จไปซะแล้ว เอ้างั้นระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ TS 911 ว้านะครับต่อโปรพิเศษนะครับให้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่เป็นกำลังใจให้น้าอ้วนอยู่นะครับตอนนี้ TS 911 ว้าวเขาต่อโปรนะจ๊ะเปิดสมาชิกเปิด member กับ TS 911 ว้าวนะครับรับไปเลยโปรโบนัส 50% โอ้ยเยอะนะครับ
โอ้ไม่นะ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยแค่ทักไปนะครับแอดว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะแอดว้าวว้าวว้าวทักไปถามได้เลยครับว่ามันคืออะไรโปร 50% เปิดสมาชิกโปร
หยุดนะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
50% อะไรยังไงถามเลยจ้ะอย่ารอช้าบอกได้เลยว่าคุ้มโอ้ ขานี่เขามีโปรนู่นโปรนี่มาตลอดคิดกันจังเลยโปรเนี่ยเนาะ
หยุดนะ
อ้าวเพื่อนหายไปหนึ่งคนเข้าฉากมังกรทำไมเพื่อนหายไม่ควรหายนะครับฉากนี้นี่มังกรคูณได้ถึง488นะ เอาสิว่าแล้วเราเพิ่มไป2นะข้างบนก็เพิ่ม2เราน้อยหน้าที่ไหนตาม <laughs> ตามเรื่องเราตาม แล้วมาลองดูกันว่าเป็นยังไง ทิ้งดิ่งมาหาเลยทิ้งดิ่งมาแล้ว ใกล้เราด้วยจับโอ้โหไม่แตก
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
โอ้ เลิก พักก่อนไม่รีบ แต่น้าว่าเดี๋ยวถ้ามารอบนี้แตกละ น้าว่ามารอบนี้ต้องแตก เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาทางไหนนะ ถ้ามาทางใกล้เราอะครับโอเคเพราะว่ากระสุนเราเดินทางสั้นสุดนะมาแล้วใกล้เราอัดเลย
ยอดไปเลย
โอ้โหถอยใกล้เพื่อนอย่าเพิ่งแตก ย้วยลงมาอย่างนี้เอาดิ่งหัวมา โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย พี่มังกรทองพี่ใส่เกาะหรือเปล่า โอ้โหเอามาวัดกันไปเลยรอบนี้วัดเลยอ่ะเอาจริงๆนะนี่วัดเลยนะอัดไปเลยนัดละ3เอาชี้มือสั่น <laughs> โอ้โห มีสัก100 นัดพอไหมเนี่ย130 นัดเดี๋ยวลองดูไม่รู้ประหยัดไว้ก่อนยังไม่ยิงก็ได้ ลองนิด เอามาแล้วทางเราด้วย ใครได้ โอ้โหเพื่อนได้ โอ้โหตาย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  ที่สับเบิ้ลเข้าไปอีกนะ4ไปเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมน้อยจังวะ ยิงเท่าไหร่อ่ะข้างบนอ่ะ100 เดียวอ่ะ โอ้โห สุดอะทุกท่านมังกรทอง ไม่แตกเลยแตกแค่100 เดียวโหดมากวันนี้ อ่ะเยี่ยมเปลี่ยนน้ำเลย <laughs> โอ้ยตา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 ยระหว่างนี้นะครับระหว่างนี้นะจ๊ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์คราวนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ของน้าเองนะครับของน้าเองคือตอนนี้นะน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับทุกท่านเรามี2ช่องนะครับ ช่องแรกชื่อว่าน้าอ้วนก๊วนยิงปลาเฉยๆนะครับ ช่องที่2ชื่อว่าน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2นะจ๊ะ รบกวนทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกไม่ใช่สมัครสมาชิกยังไม่ได้ Subscribe นะครับอุ๊ยขอลุ้นก่อนซองแซง
โอ้ไม่นะ
ซองไหนสว่างที่สุดซองไหนสว่างที่สุดนะว่าอันเนี้ย เอาก็ยังโอเคไม่เยอะสุดแต่ก็ลองได้16เอาโอเคอันนี้คือทฤษฎีซองแซงนะครับก็คือถ้าเกิดมีอั่งเปาแตกเนี่ย จ้องเข้าไปลึกๆจ้องเข้าไปที่หน้าจอนะจ๊ะซองไหนสว่างที่สุดให้เลือกซองนั้นนะจ๊ะมีโอกาสที่จะได้ เยอะๆนะครับ กลับมานะจ๊ะตอนนี้น้ามี2ช่องนะจ๊ะท่านใดที่ไม่ได้ Subscribe ให้น้านะจ๊ะสับให้หน่อยนะครับนายกมือไหว้กระปลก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 แล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับผม อ้าวมาเข้าอันนี้ฉากพี่ปูแดง มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
หยุด ด้วยพลังแห่งอสูร
อัดเข้าไปนัดละ3ไปเลย ฟื้นมันต้องอย่างนี้ พักก่อน ค่อยมีกำลังใจหน่อย อ่ะแตกสวยๆ แตกสวยๆ ไม่ใช่ของเรา
เจ้าคู่ควร
<laughs> โอ้ยตายตายตาย รอเลยรอไอเทมรอบอสรอฉากใหญ่รอปูแดงนี่แหละมาจ้ะ มี2ตัวนะครับแนะนำให้สลับกันไปนะ ตัวนี้ไม่แตกย้ายไปตัวนี้ตัวนี้ไม่แตกย้ายไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไงล่ะแตกแล้วโอ้โหเกือบหนักเมื่อกี้หล่นไปแบบเหลือ100นิดๆแล้วนะ เฮ้ยยังไงเดี๋ยววันนี้
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มากระสุนฟรี60นัด บอกเลยว่าจะใช้ประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด <laughs> เพราะถ้าไม่สูงที่สุดเนี่ยหนักแน่นะวันนี้ แทบจะไม่อยากยิงเลยจ้ะอยากจะไปรออัด บอสฉากต่อไปเลยจ้ะ มันจะจบหรือยังในด่านเนี้ย หรือเราดึงกระสุนฟรีนี่ยาวโอ้ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วปูแดงปูแดง ปูแดงอัดซะหน่อย60นัด ดูที่จะเกิดประโยชน์ขนาดไหน เฮ้ยโอ้โหแตกแล้วเพื่อนแตกแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ซีดเลย
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
โอ้โห โอ้โหยังไง ยังไงครับพี่น้อง พี่น้องครับยังไงดีครับ โอ้ย
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
เอา นิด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  เอามาเปลี่ยนฉาก อย่าลืมนะครับทุกท่านอย่าลืมระหว่างเปลี่ยนฉากก็ประชาสัมพันธ์สักหน่อยนะครับ PS 911 ว้าวนะจ๊ะ PS 911 ว้าวนะจ๊ะไม่มีมั่วไม่มีซั่วนะจ๊ะ ถอนได้ชัวร์ๆถอนได้แน่ๆนะครับแถมมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับตอนนี้นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะโปรโมชั่นนะจ๊ะโปรโมชั่นเปิดสมาชิกกับ TS 911 ว้าวนะครับ โบนัสไปเลย 50% โอ้ มหาศาลเยอะแยะมากมายอะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะแถมยังมีโปรพวกโปรวันหยุดโปรวันเกิดโปรนู่นโปรนี่โปรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะคิดอะไรกันเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่เขาแต่โปรเยอะจริงๆนะจ๊ะรับรองนะจ๊ะไม่ผิดหวังทักไปได้เลยครับแอดว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะ อ่ะ คล้ายๆกับชิงร้อยนะว้าวว้าวว้าว ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่าอย่างงี้ป่ะ <laughs> อ้าว อย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันกำลังคึกก็ลองทักไปกันดูนะครับLine OA นะจ๊ะเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วพิมพ์ตัว at sign นะครับแล้วก็ว้าวว้าวว้าว นะครับ at sign แล้วก็ว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะเอามา เหลือแค่255เอาไงดีล่ะคราวนี้ เจ๊งเป็นเจ๊งแล้วกันนะอ่ะมา ไป ลุย ฮึกเหิม เราต้องไม่ท้อเราต้องไม่ท้อเจ๊งเป็นเจ๊งครับบอกเลยมาเผื่อ ใครอยากเห็นนะเจ๊งก็นี่แหละอ่ะคลิปเนี้ยน่าจะมีลุ้นสูงๆอ่ะไป3 บาทเหมือนเดิมลองดูวัดกันมา เหลือ50 นัดเหลืออีก40 นัดเหลืออีก 30 โอ้ย
คือราชาวานร
yes เราได้ เย้
ข้ามาแล้ว
ขึ้นไปสูงๆเลยลูก โอ้โหเหลือ96 บาทแล้วว่าเมื่อกี้ โอ้โหยังอุตส่าห์ได้แค่คูณร้อยไอ้บ้า เอ้ยเอาไปเอาใหม่มา4ไปเลยนัดละ4ไป
อายุเกอร์รถปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอากระสุนฟรี70 นัดครับ
ข้าคือราชาวานร
เอา โอ้โห ยังไม่ได้จะเริ่มกดเลยอะ แตกพี่เข้าไปแล้ว
ข้ามาแล้ว
โอ้ตายตายไอ้นะ แย่แล้วครับวันนี้ จะรอดออกไปสภาพไหนเนี่ยวันนี้ กินไข่หรือเปล่าวะนะเอามา ขอลุ้นหน่อย ดูที่ใครยิงบ้างเอาเพื่อนยิงเพื่อนยิงไหมเพื่อนไม่ยิงเรายิงเอา ไม่ยิงใช่ไหมเรายิงเอง มาแล้วไอ้เพื่อนข้างบน หมดแล้วจ้ากระสุนฟรี เอามา อัดเข้าไปสู้ลุย ไม่มีถอย
ข้าคือราชาวานร
เออใครได้ เหลาปะ แม่งขึ้นมาอยู่ใกล้เพื่อนไม่กลัวนั่นไงกูว่าแล้ว
ข้ามาแล้ว
โอ้โหตาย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 ไอ้นะ โอ้เพื่อนได้อะไรคูณ150หรอ คูณ100คูณ150คูณ ไหวไหมเนี่ยเอาวะแต่ว่านะว่าถ้ามันแตกมันจะแตกหนักแล้วนะเพราะมันคูณ100ไป 2-3 ครั้งแล้ววะ
ข้าคือราชาวานร
เออ โอ้โหไม่มีใครยิงด้วยนะยิงคนเดียว ขอสวยๆเถอะขอสวยๆได้โปรด please please
ข้ามาแล้ว
คูณ 4นัดละ4นะจ๊ะลองดูสิจ๊ะเอ้ยรอดแล้วฟื้นฟื้นฟื้น เยี่ยม คูณ400ครับโอ้โหรอดตายกลับมา บวก764บาทนะเข้ามาพัน โอ้ยเกือบตายโอ้โหนี่เล่นไปขนหัวลุกเมื่อกี้นึกว่าจะเจ๊งแล้วครับเกือบจริงๆวันนี้เกือบจริงๆแต่ก็พลิกฟื้นมาได้จากความใจสู้นะแล้วก็อัดกระสุนเพิ่มนะครับก็โอเคอ่ะวันนี้อย่างน้อยนะครับก็ กลับมาพลิกนะครับมาบวกเป็น764บาทนะจ๊ะรอดตายอ่ะเปลี่ยนด่านแล้วด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้นะขออนุญาตไปก่อนนะครับ